ฮัลโหล ฮัลโหล เรากลับมาเจอกันอีกแล้วใน Shannon's Journey อันนี้เป็นวิดีโอที่ถ่ายไปเมื่อวันอาทิตย์ ก็คือจริงๆ ช่วงนี้มันไปไหนไม่ได้เนาะ เราก็เดินเอาแถวบ้านนี่แหละ แถวบ้านนี้ก็บังเอิญว่ามีทะเลสาบที่ชื่อว่า Millennium Lake ก็แอบไปเดินแล้วก็แบบว่าเฮ้ยเมื่อวันเสาร์ว่าอากาศมันเย็นมากเลยอะมีคนส่งรูปมาให้ดูว่าทะเลสาบกลายเป็นน้ำแข็งเราก็แบบโหยเสียดายเนาะวันเสาร์ทำงานไม่ได้ดูเลย แต่วันอาทิตย์ก็ปรากฏว่า ทะเลสาบมันก็ยังแข็งอยู่ พอดีที่บ้านมีขนมปังเหลืออยู่สองสามแผ่น เราก็เลยเอาไปบริจาคให้พวกน้องๆได้กินกัน ช่วงนี้เนื่องจากว่าหน้าหนาวเนี่ย นกทั้งหลายเนี่ยก็จะหาอาหารลำบากหน่อย ก็จะมีคนที่เอาขนมปงขนมปังอะไรอย่างเงี้ยเอาไปช่วยให้น้องๆผู้หิวโหยได้มีอะไรกินกันบ้างเนาะ ทะเลสาบแถวบ้านนี่ก็จะมีนกอยู่ สองสามประเภท อย่างที่รู้ๆกันก็คืออังกฤษนี่เป็นแดนแห่งหงส์หรือว่า swans แล้วก็มีน้องเป็ดที่กำลังเห็นอยู่เนี่ยเรียกว่า mallards แล้วก็จะมีนกที่บินบินอยู่เนี่ยเรียกว่า common gulls ก็จะเป็น สามสี่นกที่แบบว่าเห็นได้ทั่วไปในทะเลสาบ ความน่ารักของ ทะเลสาบ ที่เป็นน้ำแข็งเนี่ยก็คือว่าดูน้องเป็ดสิ ดูคำดูนางเดิน คือนางแบบว่าลื่นไถลแบบไอซ์สเกตทั่วไปแบบสนุกน่ารักมาก ยืนดูไปก็ขำไป แล้วก็ดูนะคะทางด้านซ้ายมือ วิว คือนางคงคิดว่าทะเลสาบยังเป็นน้ำอยู่เนาะก็ไถลไปซะเต็มที่เลยแต่แบบไม่ใช่ไง <laughs> แล้วก็ในขณะที่ทุกคนกำลัง happy เฮฮาชมอาทิตย์อัสดงกันเนาะแบบว่าก็มีคนเอาขนมปังมายงมาโยนกินกันสนุกสนาน เราก็ได้เจอเรื่องที่ไม่คาดฝัน ในขณะที่นกมันก็แบบว่าทุกคนก็แบบอยู่กันอย่างมีความสุขสนุกสนาน เราก็เหลือบตาไปเห็นว่ามันมีแบบอะไรตัวใหญ่ๆไม่รู้อะสามตัวบินมา แล้วก็เออเออสงสัยเป็นห่านมั้ง เพราะว่าแถวนี้มันก็แบบมีห่านมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะบินมา แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายรูปมานะ เอ้ยเราไม่ได้ถ่ายวิดีโอมาคือแบบเห็นทีหลังแหละ ในขณะที่แบบว่าทุกคนกำลังอยู่ในความสุขสนุกสนานนั้น อีสามตัวนี้ก็บินมา ท่ามกลางอาทิตย์อัสดง แล้วมันก็เดินมา เดินมาเดินมาท่าทางมาเฟียมากอะแกดูเด้ ตอนแรกก็คิดว่ามันเป็นห่านนะ แต่แบบเฮ้ยทำไมมันตัวใหญ่วะ ปรากฏว่ามันเป็นหงส์แล้วก็เอ๊ะ แล้วทำไมมันเดินท่าแบบนั้น ปรากฏว่า มันเดินมา challenge เจ้าถิ่น ไม่เคยรู้เลยว่าหงส์เนี่ยจริงๆแล้วอะ มันเป็นสัตว์ที่แบบ มีแบบอาณาเขตอะไรเงี้ย เราก็จะต่อสู้กันเพื่ออาณาเขต แล้วก็ดูท่าทางมันนะคะ แล้วเราก็จะมาให้ได้ฟังเสียงกันด้วยว่า ตอนฮีแบบ ตีกันน่ะ เสียงมันน่ากลัวขนาดไหน
โอ้ ในขณะที่ หงส์สองตัวกำลังตีกัน อีพวกนั้นเดินหนีค่ะ ไม่มีใครมองเดินหนีอย่างเดียว ดูมันแซ่
แต่สุดท้ายก็ไม่รู้ว่าใครชนะหรอกนะ เพราะนางตีกันไปตีกันมาจนงงไปหมดว่าตัวไหนเป็นตัวไหน <laughs> โอเค เราก็มาจบกันเท่านี้นะจ๊ะ สุดท้ายชีวิตก็กลับมาสงบสุขเหมือนเดิม บ๊ายบาย